สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาอีกแล้วเนาะเรามาแป๊บๆจ้ะ วันนี้อ่าบิลลี่กับลูกๆอ่าจะจัดวันเกิดให้เราเนาะเป่าเค้กเล็กๆอ่าภายในบ้านเราจ้ะเพราะว่าวันเกิดเราผ่านมาแล้ว แต่วันนี้เป็นวันหยุดของบิลลี่ เราก็เลยจัดงานวันเกิดอ่าย้อนหลังให้เรากันจ้ะเดี๋ยวตามมาดูกันจ้ะว่าพวกเรากินเค้กอ๋อบิลลี่ บิลลี่นะตอนแรกเราบอกว่าให้ใส่แค่แบบ
สามสิบเอ็ด
ปักเทียนเฉยๆแต่บิลลี่นะไปซื้อแบบว่าเป็นตัวเลขมาให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าแบบว่าอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้าเพื่อนๆ
Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you.
Make a wish.
Make a wish. Okay.
เย้
All right.
Turn the light. เปิดไฟกัน
All right. We'll start with
ได้เค้กของขวัญเราจ้ะ
Janetta. Mommy.
เดี๋ยวเอาเค้กวางไว้ตรงนี้ก่อน
This is for me.
ของเยอะอือฮึอ่า Is it light?
Just rip it open. I'm not saving the paper.
Ooh. Oh. I love it. Thank you. That's from you. From this one. อ๋อน้องเจนต้า
Take a button.
น้องเจนต้าซื้อนี่แล้วจ้ะ เอาไว้ให้เราจัดตกแต่งบ้าน โอ้ยยังน่ารักเลย
Okay.
โอ้ยยังน่ารักเลย
Two Christmas cards.
Thank you so much.
Check it off.
Little village thingy.
Uh-huh. That's very nice.
From Alicia.
ของวันที่เสียไว้แส
Okay.
อันนี้ของอ่าจากน้องอลิเซียจ้ะ โอ้
Here's a uh, button.
Did you? โอ้ย No
There's a button. Can you go the button? I gotta wipe it down.
It's just a test thing.
อ่ะฮะ
Once you pull it out, then it'll see.
โอเค อ๋อ เพื่อนๆนี่จากน้องอลิเซียจ้ะ เป็นของขวัญวันเกิดให้แหววอ๋ออลิเซีย come here ลูก Give mommy kiss. อ๋อ thank you so much. อ๋อ thank you, thank you, sweetheart. อ๋อ thank you. Thank you so much.
Alicia, can you get a, um,
มาดูกันว่าบิลลี่
get those keys up there?
เอาอะไรให้แหวว
Let's throw those keys.
Why? Scare me now.
I hold on the keys. And that's from me.
Why?
That's fine. Just go ahead. Open it. That's from me.
โอ๊ยแหววทำไมกลัวจังเลยบิลลี่เอากุญแจรถแหววมาทำไมเนี่ย ตอนที่แหววจะแกะกล่อง โอเค มาลุ้นกันจ้ะว่าบิลลี่ให้อะไรเหรอ A box? What is that? อ่า
Do you like to use the keys to open it up?
อ่า ได้หลายบิลลี่ห่ออะไรให้เราเนาะเกลี้ยเลยมาดูกันจ้าว่าบิลลี่ห่ออะไรให้เราห่อกล่องแล้วก็เอากล่องใส่ในกล่อง
Cardboard boxes for you.
Yay.
What is that? โอ้ยบิลลี่หน่อยแกล้งเราอีกแหละ Really?
Careful.
You sure? ห่อกล่องใส่ในกล่อง What is it? โอ้อ๋อ
You've been good.
อืม Thank you so much.
Mm-hmm. Love you.
Oh, thank you.
Happy birthday.
Thank you. โอ้บิลลี่ซื้อ iPad Pro ให้แหววบิลลี่เห็นแหววบ่นเนาะว่าสายตาแหววไม่ดีตอนที่เวลาเวลาแหววอ่านคอมเมนต์อ่ะจากเพื่อนๆจากใน YouTube อ่ะเราสายตาแหววไม่ค่อยดีเนาะบิลลี่อ่ะก็เลยซื้อเนี่ยให้แหววอ๋อ thank you.
I'm awesome.
ที่มันหมอ Thank you so much.
You're welcome.
You guys know all about that.
Mm-hmm.
You know
He took us to the store to get it.
and you know
Yeah.
They are with me.
ลูกๆแบบรู้กันน่ะแต่ไม่ยอมบอกแบบเลยอืมเย่ Thank you.
You're welcome.
Thank you, girls. Oh,
Do you like it?
I love it, and you didn't tell mommy at all.
You're not allowed to look at
You always tell mommy everything.
No, we don't.
ลูกๆแบบไม่ยอม บอกแหวเลยอ่ะ
No.
ปกติเขาจะบอกแหวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย รอบนี้ไม่ยอมบอกแหวเลยว่าพ่อน่ะซื้ออะไรให้แหวอ๋อ I'm big a big girl เลย
Mm.
แหวขอบิลลี่เนาะบอกว่า ฉันอยากได้ iPad Pro อ่ะ บิลลี่ก็เลยบอกว่า
How big?
อ่า เธอเป็นเด็กดีหรือเปล่าล่ะปีนี้แบบแบบคิดว่าบิลลี่อ่ะน่าจะซื้อให้แบบตอนอ่าวันคริสต์มาสเนาะแต่บิลลี่บอกว่าคงคงไม่ได้ซื้อให้หรอกอะไรอย่างนี้น่ะ
There?
เพราะว่าราคามันก็แพงหน่อยอย่างนี้เนาะเราที่นี่ <laughs> เราไม่คิดว่าบิลลี่จะซื้อให้แบบเนาะในวันเกิดเราจ้ะ I can't wait until to open that. Okay.
Looks good.
เพื่อนๆมากินเค้กด้วยกันจ้ะ
It looks good. Is it good?
Mhm.
Mmm, that's good.
อืม
Rocky Road pudding cake. That's good.
Is that the camera still on that?
Mhm.
Mm-hmm.
That's good. อร่อยไหมอลิเซียลูก
Happy birthday.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you. You guys never told mommy at all.
No, you guys were actually good. You didn't say anything. I was worried.
เพื่อนๆเบลน่ะ
Were you expecting other ones?
เมื่อเช้า นี่พอบิลลี่เอาของขวัญมาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวเนาะ
Not so much from you, from her. Joking around, giving little hints, stuff like that. I figured she would have done that.
เบลก็มาเขย่ากล่องเด้เบลคิดว่าบิลลี่น่ะซื้อรองเท้าให้เบลหรือเปล่าว่าตอนเขย่ากล่องน่ะ มันก็เป็นแบบกึกกักกึกกักอย่างนี้น่ะเบลคิดว่าเบลได้รองเท้า ถามลูกๆลูกๆก็ไม่มีใครบอกเราสักคน
I need milk now. Mm. One more.
Very good. น้ำรวยน้ำรวย มานี่ลูกน้ำรวย
No cake for her.
น้ำรวย come here, come here. เอาบอกให้บอกให้แมวกระโดดมานั่งตักแล้วก็ไม่ยอม ไม่ยอมกระโดดมานั่งตัก อะไรเลย
Anybody else want milk?
แค่ นะประมาณ แววแววบอกน้องเจเนต้าว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่ยอมบอกมัมมี่ That's really good. That's really good cake.
Nice cold milk.
You love milk.
Mm, careful.
Be good without the nuts.
I hope the nuts are good.
I don't like the nuts.
Smokey, there's boxes down here.
My boxes.
Smokey. Smokey.
ร่ำรวย
Boxes.
ร่ำรวย
Put that box right there. Fix those two boxes. Smokey, there's boxes.
คอยดูว่า แมวแหววจะเข้าไปในกล่อง
Get this, get the trash out.
ไหม
Get the trash out of the box. Go sit in the box, Smokey.
แมวแหววชอบเล่นกล่องเปล่าๆจ้ะชอบเข้าไปอยู่ในกล่องคอยดูว่าเขาจะกระโดดเข้าไปในกล่องไหม Go ahead ร่ำรวย Smokey Go ahead get in the box. ว้าแมวแหววเข้าไปนั่งในกล่องแล้วจ้ะ
That's your box. You like that box?
Smokey
Lumlo, you want to get in a box too? Meow.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะจ้าที่อวยพรวันเกิดให้แหววทั้งทางใน YouTube และก็ทาง Facebook จ้ะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะทุกๆคนนะจ้าที่ตามแหววเข้าไปเป็นเพื่อนแหววใน Facebook เนาะแล้วก็ไปโทรศัพท์คุยกันก็แหววทักมาหาแหววส่งข้อความมาหาแหววแล้วก็อวยพรวันเกิดให้แหววจ้ะยังไงแหววก็ขอต้องขอขอบคุณมากๆด้วยจ้ะแหววไม่รู้จะขอบคุณเพื่อนๆยังไงดีที่รักแหววแล้วก็ครอบครัวของแหวว ยังไงแหววก็ขอ อวยพรเนาะให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขกันทุกคนจ้ะขอให้พรที่เพื่อนๆอวยพรวันเกิดให้แหววกลับไปหาเพื่อนๆทุกๆคนจ้ะเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนเลยจ้ะ โอเค
Bye, everybody. Thanks for watching. Keep supporting the videos. สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย